สวัสดีครับ วันนี้ฤกษ์ดีวันดีครับ ส่งมอบรถ isuzu สี่ประตูราคาแค่หลักแสนครับพี่เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถจะสวยขนาดไหนครับผม นี่เลยครับสภาพรถครับพี่ สวัสดีครับพี่ต้น
ครับ
นี่ครับผมเจ้าของรถตัวจริงเลยครับพี่ เป็นยังไงครับพี่ต้นวันแรกที่มาเห็นรถ
โอ้ ถูกใจครับ
<laughs> จริง ๆ พี่ต้นมาดูก่อนเนาะพี่เนาะรอบแรกเนาะคราวนี้ก็คือพอดูปุ๊บกลับไปตัดสินใจแค่ประมาณวันเดียวกลับมาจองเลยครับพี่
ครับ มาดู ครับ
เห็นรถครั้งแรกเป็นยังไงครับพี่ต้นสภาพ
ดี สภาพดีครับ
ดีสวยเลย
ครับ
รถคันนี้พี่ต้นซื้อไปราคาแค่แสนกว่าบาทเองเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมน้องๆเซลล์ที่ร้านเป็นยังไงครับพี่ดูดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีครับ
ดูแลดีหมดเลยอยากได้แบบนี้ก็ได้หมดเลย
ครับ ครับ
โอเคครับผมมีอะไรฝากแฟนเพจสามเหลี่ยมออโต้ไหมพี่
ก็อยากให้มาดูรถกันเยอะๆครับที่นี่บริการดีครับ
โอเคเลยครับผมครับก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบรถคันสวยๆคันนี้ให้พี่ต้นเลยนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางครับพี่ครับผม
ครับ
ครับผมก็เหมือนที่ว่าครับพี่อยากได้แบบไหนไซส์ไหนราคาไหนครับ สั่งได้เลยตามสั่งครับพี่ add ที่ไลน์ สี่ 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 เอ ครับผมหรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก ห้า สาม หก สี่ ครับเต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับผม สวัสดีครับ